เราจะไปแยกที่ไฟแดงข้างหน้านะครับ ไปที่ผิงซีนะครับเขาบอกว่าผิงซีมีโคมไฟด้วยนะครับ ติดตามไปครับผม
哎，OK，来，one, two, three, let's go。
ไหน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  โอ้นี่แมงแคงนะครับ คุณสายันครับ ที่บ้านเราเขาทำอะไรกินครับ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
แมงแคง
ไปปิ้งก่อนแล้วก็มานั่นตำเจียว
มันกินแมงดาเนาะ
เหรอ
ครับเออ
แห้งคักก็กินแมงดาอีก
กินแมงดานะครับ
จังได
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเก่งครับ คุณสายันครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนครับ
น้ำตก
เราไปน้ำตก
ซือเฟิน
น้ำตกซือเฟิน
แองโกลา
ในแองกาลาแห่งไต้หวัน
เป็นแองโกลาแห่งของไต้หวันเขา
ครับเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดเนาะ
เป็นน้ำตกที่สวยอันดับต้นๆของไต้หวัน
เออครับ
ในภาคเหนือ
แล้วก็จะมีที่ปล่อยโคมไฟนะ
ที่ปล่อยโคมไฟอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใช่ไหม
ผิงซี
ผิงซี
ผิงซีนะครับ เรามีโอกาสเราจะพาเพื่อนไปชมนะครับ แต่วันนี้เราจะเดินทางไปที่น้ำตกในแองกาลาแห่งไต้หวันน้ำตกสือเฟินนะครับ อยู่ที่เขตจีหลงนะครับลุยฟังนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่ตามเส้นทางยางเราไปนะครับติดตามนะครับ
ตามดูครับ
ไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังสถานีรถไฟลุยฟังนะครับ ตอนนี้สถานีรถไฟลุยฟังนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนไปที่น้ำตกสือเฟินนะครับ แล้วก็ผิงซีนะครับ
แตกปุ๊บเลย
วันนี้ ตกว่าฝน
เดี๋ยว
<laughs> ตกเนาะ
เหมือนเลยเหมือนจะตกเหมือนกัน
ครับ เราจะไปที่ปล่อยโคมไฟแล้วก็น้ำตกสือเฟินนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่นะครับ ติดตามเส้นทางอย่างเรานะครับ ตอนนี้พักผ่อนนะครับช่วงพักผ่อนนะครับ
ถามหามัน
<laughs> ติดตามไปครับ
ถามหาฝนฝนมาพี่
<laughs> เป็นไงครับ ขาแรงขาแรง เต็มร้อยเนาะ ชุดเล็กชุดเล็ก วันนี้เทพทางเรียบเนี่ย เทพทางเรียบ มีของนิดหน่อย <laughs> นี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมใช่ไหมครับ <laughs> ครับ จุดมุ่งหมายสือเฟินเนอะไนแองการา น้ำตกสือเฟิน น้ำตกสือเฟินเส้นทางก็เรียบๆนิดหน่อย รถไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้นะครับ ครับ นะครับ ไปครับติดตามเส้นทางเราต่อนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ น้ำตกสือเฟินนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดนะครับที่ไต้หวันนะครับในแองการาแห่งไต้หวันนะครับ เขาบอกว่าเป็นน้ำตกเหมือนกับที่ในแองการานะครับ ความสูง 40 กว้าง 40 เมตรนะครับเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนไปชมนะครับวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับพอดีพอดีปั่นนะครับ เราออกมาจาก สถานีรถไฟลอยฟางก็ประมาณ6 กว่ากิโลนะครับถึงจะเดินทางถึงน้ำตกสือเฟินนะครับ เพื่อนๆติดตามเส้นทางของเราไปนะครับว่าจะมีอะไรสวยๆรออยู่นะครับว่า จุดไหนที่สวยๆในไต้หวันเราก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ติดตามไปครับผม ตรงไปตรงไป อากาศดีกำลังเอาปั่นเนาะ ไม่ถึงกับร้อนเนาะ อากาศเย็นสบายสบายเลยตัวนี้ ครับ วันนี้เส้นทางก็ไม่ลำบากเท่าไหร่เนาะ รถถนนโล่งเลยนะครับถนนโล่งเลยนะครับ สำหรับคนเก่งก็อยู่ด้านหลังนะครับ เราไปเก็บบรรยากาศสะพานลอยข้างบนไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าหรือเปล่านะครับแต่เราจะไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนชมนะครับเห็นไหมครับอยู่ข้างล่างอยู่ด้านหน้าผมนะครับ ติดตามนะครับผม ขอให้เข้าไปบอ โอเคเลย อันนี้ก็คือสะพานลอยนะครับเพื่อนๆสะพานแขวนนะครับ เราไปเก็บบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ ติดตามไปครับ เป็นสนามกีฬานะครับเป็นสนามกีฬาตรงนี้นะครับ สะพานลอย ไปเราไปเก็บบรรยากาศดูนะครับเพื่อนๆว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สวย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  ครับตอนนี้เราอยู่ช่วงพักผ่อนนะครับเราอยู่ที่บนสะพานแขวนเขตหนวนหนวนนะครับหนวนหนวนอยู่ที่จี้หลงนะครับเพื่อนๆ อีกสักครู่
ภาษาจีนภาษาคำไหม
ภาษาจีนมาอะไรครับหนวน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 แปลว่าอบอุ่นนะครับหนวนหนวนนะครับอากาศหนาว หนวนหนวนแปลว่าอบอุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บนสะพานนะครับ สะพานแขวนนะครับสวยงามมากนะครับ วันนี้เราจะไปที่น้ำตกสือเฟินนะครับอีกสักครู่เพื่อนๆติดตามเส้นทางอย่างเราต่อนะครับ เราจะไปแยกที่ไฟแดงข้างหน้านะครับไปที่ผิงซีนะครับเขาบอกว่าผิงซีมีโคมไฟด้วยนะครับติดตามไปครับผมคุณเก่งเห็นอะไรดีครับของดีอะไร
นี่ครับแมงแคงครับผม
จะพาไปดูของดีนะครับ
มาดูมาดูมาดู
อยู่ตรงไหนคุณสายัน
ไต้หวันก็มีนะครับผม
ลงจูน้ำด้วยคุณอ่ะ
ฝูงแมงแคงครับผม
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ลงจูน้ำด้วยคุณอ่ะ
เห็นปะ
โอ้แมงแคงนะครับ
คุณอ่ะ
แมงแคง
หกเจ็ดตัวคุณอ่ะ
เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นกลุ่มเลยนะครับแมงแคง
คนอีสานจะไม่ทำอะไรกินครับ
ผมทำ
โอ้ยเจียวเดี๋ยว
ทำเจียว
อะไรคุณสายัน ทำน้ำพริกเนาะ
แมงแคงแมงแคงเนี่ยเนาะ
น้ำพริกนะครับ แมงแคงนะครับเยอะมากนะครับทำน้ำพริก
ไหนตัวมันเป็นยังไงมาดู
ไปดูที่แมงแคงเขาบอกว่าแมงแคงนะครับ ว่ากลิ่นมันจะคล้ายแมงดานะครับ
เลยครับ
ผมเห็นเขารีวิวอยู่ที่ TikTok เลย
ผมไม่เคยกินสักทีละนี่นี่
ไหน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้นี่แมงแคงนะครับอันนี้เอาไปทำน้ำพริกนะครับ น้ำพริกแมงแคงเนาะคุณเก่ง
เลยครับ ครับ
ไอ้คุณเก่งถามหน่อยอยู่ภาคเหนือเขากินเหมือนกับอีสานไหมครับ
เยอะไหมครับ ไม่ ผมไม่เคยกินสักทีหรอก
อ๋อครับ
ผมเห็นเนี่ย
แต่แถวอีสานผมกินนะครับไหนคุณเก่งอยู่ตรงไหน
ผมอยู่จังหวัดแพร่ครับผมคนจังหวัดแพร่
โอ้ยคิวดีตัวไหน
ครับ
นี่ครับ
เนี่ยเก่ง
นะครับ
นี่ครับ เยอะเลยเนี่ย
จะเก็บได้เยอะตรงไหนแมงแคง
แต่ว่ามันสูง
ครับแมงแคง
คิ้ว
ตรงนี้มันอยู่บนสะพานนะมันก็อยู่
ครับ
คิ้ว
ยอด
คุณเก่งภาคเหนือไม่กินใช่ไหมครับ
น่าจะกินกันอยู่นะผมแต่ผมไม่เคยกินอ่ะ
ครับ กินอยู่ คุณสายันครับที่บ้านเราเขาทำอะไรกินครับ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
แมงแคง
ไปปิ้งก่อนแล้วก็มานั่นตำเจียว
มันกินแมงดาเนาะ
เหรอ
ครับ
แห้งคักก็กินน้ำด่าอีก
กินแมงดานะครับครับ
แต่อย่าให้มันเหี่ยวนะเหรอมือสีเหลือง
ครับทำน้ำพริกอร่อยนะครับวันหลังก็จะพยายามทำดู
เก็บไปเป็นยังสัตว์
มันตัวน้อยอยู่เนี่ยเจ๊
โอ้เยอะเลยว่ะนู่นนะ
ฮะ
มีแต่แมงแคงไหม
มันตัวน้อยอยู่เนี่ย
เอามันตัวใหญ่กว่านี้อีกบอกครับ
เออพี่เห็นมั้ย
เต็มเพียบเลยไหม
ตัวนั้นใหญ่ขนาด
คุณนะตัวใหญ่ก็มีนะข้างบน
โอ้ เก็บไปเป็นยังสัตว์
ครับ
อันนี้มันตัวน้อย
เดี๋ยวกลับมาค่อยว่าอีกทีนึง
สัก10 ตัวเลยบอก
เนาะเก็บแมงแคงไปทำน้ำพริกนี่
โอ้โห
ครับติดตามเส้นทางอย่างเราต่อนะครับ คุณเก่งเป็นไงครับเต็มร้อยไหม โอ้โหด้านหลังนะครับสูงมากนะครับ เส้นทางที่เราไปนะครับ
ใช้เกียร์หมดแล้วเนี่ย
หมดเกียร์แล้วผมหมดเกียร์แล้ว
เกียร์32หมดละ
เราขึ้นไปข้างหน้านะครับ เราต้องเข้าอุโมงค์ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเส้นทางที่ไปสือเฟินนะครับเพื่อนๆ เข้าอุโมงค์ ติดตามไปครับ เราต้องผ่านอุโมงค์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับจุดนี้ก็คือ เส้นทางผ่านอุโมงค์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ ยาวมากนะครับ เราจะไปที่น้ำตกสือเฟินนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอุโมงค์อยู่ด้านหลังนะครับ ยาวมากนะครับ เพื่อนๆติดตามเส้นทางเราไปนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกสือเฟินนะครับ เพื่อนๆน้ำตกสือเฟิน ไปครับเลี้ยวขวาครับ อันนี้จะเป็นเส้นทางลัดไปนะครับ เพื่อนๆ ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ติดตามเส้นทางยางของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปน้ำตกสือเฟินนะครับเพื่อนๆ ไนแองการาแห่งไต้หวันนะครับ เส้นทางช่วงนี้เป็นช่วงทางลงเขานะครับ เมื่อกี้เราผ่านอุโมงค์ลงมานะครับ อุโมงค์ยาวมากนะครับ สวยงามมากอุโมงค์นะครับ เราจะเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนชมนะครับ ตามเส้นทางจักรยานของเราไปนะครับ อันนี้เป็นภูมิประเทศของไต้หวันนะครับจะส่วนมากจะเป็นภูเขานะครับ ไม่ลงเขาก็ขึ้นเขานะครับสองอย่างนะครับ แต่ทิวทัศน์สองฝั่งข้างทางจะสวยงามมากนะครับ คุณครับ ตรงนี้เป็น น้ำตกสือเฟินเราจะไปเส้นทางนี้นะครับ น้ำตกสือเฟินนะครับ คุณเก่งไม่ใช่นะครับ เราจะไปที่หลังนะครับ เราจะไปที่ถนน Pingxi ปล่อยโคมไฟอยู่ด้านนี้นะครับ เออครับ ไปปล่อยโคมไฟก่อนนะครับอีกสักครู่เราจะกลับไปที่ น้ำตกสือเฟินนะครับติดตามไหมครับ ที่เรากำลังจะเดินทางไปที่ ถนน Pingxi นะครับ ที่เขาปล่อยโคมไฟนะครับเพื่อนๆไปติดตามเส้นทางของเราไปนะครับว่าจะเป็นไงบ้างครับ เราจะไปเก็บบรรยากาศเพื่อนชมนะครับ ด้านหลังเราก็จะเป็นน้ำตกสือเฟินนะครับเพื่อนๆน้ำตกสือเฟินแต่เราจะไปเก็บบรรยากาศช่วงหลังนะครับ เราจะไปที่ถนน Pingxi ก่อนนะครับคุณสายันนะครับ ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ ครับตรงจุดนี้ก็คือ ถนนผิงซีนะครับเพื่อนๆซบเซามากนะครับช่วงนี้เขาไม่รู้เขาจะให้ปล่อยโคมไฟหรือเปล่านะครับช่วงนี้นะครับ อันนี้ครับเป็นผิงซี ที่ปล่อยโคมไฟนะครับเพื่อนๆผมเคยทำคลิปครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทางรถไฟผิงซีนะครับ ทางรถไฟผิงซี แต่ก่อนตรงจุดนี้เป็นจุดปล่อยโคมไฟนะครับเขายังไม่ปล่อย ลำบากหน่อยนึงเนาะ ทีมเรา ทีมเราลำบากหน่อยเนาะ อันนี้เป็นคุณเก่งตรงนี้เป็นผิงซีนะที่เขาปล่อยโคมไฟนะ
เป็นชุมชนเก่าแก่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ
ชุมชนนะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คช่วงนี้เป็นโควิดระบาดนะครับก็ซบเซานะครับ
ไม่ระบาดแล้วครับผมแต่ว่าเขาปิดกั้น
อยู่ในระดับ2อยู่นะครับ โอ้รถไฟมาพอดีเลยออกไปข้างหน้าไปเร็วๆ เจ้าไหมออกไปข้างหน้าไหม ครับจุดนี้ก็คือถนนผิงซีนะครับเพื่อนๆจุดปล่อยโคมไฟนะครับด้านข้างก็จะมีร้านค้าบริการนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเคอร์ฟิวระดับ2นะครับ ตรงจุดนี้มีที่ให้ซื้อโคมไฟด้วยนะครับ
One color 150, four color 200，
这一个多少了吧
150 200啊。
？150 200。
这样
我可以拍你的吗？
啊？
可以拍的吗？150 200。
对，它有3色150，4色200，8色350。
哦，那它颜色都不一样的吗？
对，8色颜色不一样。
哦，那我们，哦，那我们用200好了，
200，要一个两个。
对，一个就好了。好，จอดรถไป
我们脚踏车可以放那边。
哦好，哦好，
红色就写健康平安，
红色健康平安。
对，就是
แปลเลยนะ
认识的朋友啊，
แปลเลยแปลเลยแปลเลย
嗯，
对
แปลเลย
好，
，money 的，
好，
还有工作幸福快乐，
嘿，这个是
嗯，
黄色，
对对，这个
黄色是
黄色是财 money 的，
哦财
对，财运money，
อ๋อ สีแดงเป็นเงินเรียกเงินเรียกทอง
运啊，
对啊，工作是蓝色，
哦，
啊，再一个幸福，天天开心的 happy 的，
อ๋อทำ เกี่ยวกับทำงานต้อง
哦好，
就1、2、3这个
สีน้ำเงิน
哦好，
四种颜色，好，开学了，啊，毛笔在旁边哦。
啊谢谢，好，เดี๋ยวครับตอนนี้เรากำลังจะเขียนสัญลักษณ์นะครับเพื่อนๆสีแดงหมายถึง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสีเหลืองก็ หมายถึง มีเงินมีทองนะครับเพื่อนๆ บอกแล้วว่าเป็นสิริมงคลนะครับให้ร่างกายแข็งแรงสีแดงนะครับสีเหลืองก็ให้มี การค้าขายร่ำรวยนะครับเพื่อนๆ ครับ คุณเก่งเขียนอะไรครับ
ร่ำรวยแข็งแรงครับผม
ครับร่ำรวยแข็งแรงไหม
ไม่มีอะไรต้องการแค่สุขภาพดี
<laughs>
ก็เพียงพอครับผม
ครับ เราจะปล่อยโคมไฟนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่นะครับ
เอา อ่ะ ลองเขียนครับผม ไม่มี มีความในใจอะไรไหมครับผม แข็งแรงสุขภาพ
那个，你先给他过一下吧。
เอา อันดับต้นๆ อันนี้อ่ะ สองฝั่งอ่ะ
กลุ่มปันอะไร
ฮะ
กลุ่มปัด น่องเหล็กเนาะ
น้องเหล็ก
ไปข้าววะ
ฮะเอาเลยครับผม อันนี้ชื่อกลุ่มเราใช่ไหมเนี่ยกลุ่มปันน้องเหล็ก
อ๋อไปยัง เขียนมาเขียนมาทุกคนนะ
เชิญครับเชิญเขียนนั่นก็พอแล้ว
พี่ยัน เขียนได้ไหนลงลายมือหน่อย
อ่ะ
พอแล้ว
จุดนี้ก็คือจุดที่ปล่อยโคมไฟนะครับผิงซีนะครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังปล่อยโคมนะครับเราซื้อโคมมาหนึ่งนะครับเพื่อจะเป็นสิริมงคลนะครับ ถนนผิงซีปกติอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวระดับ2นะครับช่วงนี้นะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนถนนตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเป็นเส้นทางรถไฟเก่านะครับผิงซีนะครับ ตรงนี้นะครับ
ตายไปหนึ่ง แล้วปล่อยเพื่ออะไรครับผม เพื่อความคล้ายๆคล้ายๆไอ้
สิริมงคล
สิริมงคลของภาคเหนือนะครับผม
ครับ ครับเป็นสิริมงคลนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะปล่อยโคมไฟนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะเตรียมปล่อยโคมไฟนะครับ อ๋อโอ้อันเหรอ
好，
ประเทศไทยเลย
等一下，fire。
ไป
好，放低点，放低点，放低点。
来，这个 pose，Hello。哦，先放手来，先放手，放手，好，拿着拿着，来，放手放手放手，嗯，
เอายังไงอ่ะยัง
哎，OK，来，one two three，let's go。
ครับจุดนี้ก็คือถนนผิงซีนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่เราจะไปที่สะพานสีม่วงนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เราไปเก็บบรรยากาศที่บนสะพานดูนะครับ ด้านหน้าผมก็เป็นสถานีรถไฟผิงซีนะครับ ไปขึ้นไปดูที่สะพานไป อันนี้เป็นสะพานผิงซีนะครับสะพานผิงซีนะครับ สะพานแขวนผิงซี อันนี้เป็นสะพานแขวนที่สถานีรถไฟผิงซีนะครับเพื่อนๆสะพานแขวนนะครับ ด้านหน้าผมก็สถานีรถไฟผิงซีนะครับ เราไปเก็บบรรยากาศเพื่อนชมนะครับ ตรงนู้นก็เป็นถนนผิงซีสถานีรถไฟผิงซีนะครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นน้ำตกสือเฟินนะครับ อีกสักครู่เราจะไปที่น้ำตกสือเฟินนะครับ น้ำตกสือเฟินอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานแขวนนะครับ อยู่ที่ผิงซีนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ
ดีนะครับผม
บรรยากาศดีเนาะ
มันป่าเขาดีแท้
ครับ สุดยอดนะครับ สะพานผิงซีนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปที่น้ำตกไนแองการาแห่งไต้หวันนะครับ หรือเขาเรียกว่าน้ำตกสือเฟินนะครับ อยู่ที่เขตลุ่ยฟังไทเปนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้เป็นที่ปล่อยโคมไฟนะครับ ปล่อยโคมไฟ แต่เห็นเป็นระยะระยะนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับ ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเคอร์ฟิวเนาะ เสียดาย ติดตามไปครับผม เราจะไปที่น้ำตกสือเฟินนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่าคลิปเราจะยาวเกินไปนะครับ น้ำตกสือเฟินรอชมคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
เก่ง อยู่